มาวันนี้เรามาเก็บหอยแต่ว่าหนาวๆนะ ดูนี่ โอ้โห นี่มันเกาะตามก้อนหินนี่นี่วู้เพียบเลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยแกะไม่ออก มาละ นี่นะจ๊ะ นี่แอปเปิลทั้งนั้นเลยจ้า เดี๋ยวพอมันออกลูกนะ เดี๋ยวจะพามาเก็บนะ ระหว่างที่จะไปเก็บกระเทียมนะ เรามาเล่นก่อน เล่นเป็นเด็กน้อยก่อนนะ แตว <laughs> มันไม่ไป ว้าวว้าว โอ้ย <laughs> ตุยตุย ว้าวว้าว เราก็มาเก็บกระเทียมป่ากันนะจ๊ะ ดอกก็มี ถ้าดอกเราจะดึงแบบนี้นะ ต้นอ่อนๆก็มีฝั่งยังต้นอ่อนอยู่นะ อีกป่าหนึ่งที่เราไปเก็บอะต้นมันสูงกว่านี้ละ อันนี้ต้นยังเล็กอยู่จ้ะ อร่อยมาก ไปทำกุ้ยช่ายก็แซ่บ เก็บทีละต้นนะ อย่าเก็บแบบรวบแล้วก็ตัดหมดนะ เพราะว่าเดี๋ยวเจอแฝดพิษนะจ๊ะ อย่ารวบ เราค่อยๆ แหวกแหวกแล้วก็เก็บอย่างนี้จ้า นี่กระเทียมป่าเป็นแบบนี้นะ มันจะแยกต้นใครต้นมันนะจ๊ะไม่ใช่เป็นแบบว่าขึ้นมาเป็นช่อเดียวกันนะจ๊ะ ใครอยากมาเก็บบอกนะ เดี๋ยวจะพามาเก็บ จัดให้ถึงที่เลยจ้า วันนี้เอาแค่นี้พอนะจ๊ะ ไม่เอาเยอะจ้ะ เอาแค่พอกินนะจ๊ะ มีทั้งดอกแล้วก็ทั้งใบนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ระหว่างทางกลับบ้านที่เราไปเก็บกระเทียมป่ากันมานะจ๊ะ เราก็แวะมาถ่ายนี่เลยจ้า ต้นรับส์นะคะ ที่ไปทำน้ำมันนะคะ น้ำมันทำอาหารนะคะ ดอกมันเนี่ยค่ะเขาไปใช้ทำน้ำมัน จริงๆดอกมันกินได้ด้วยนะ อร่อยด้วย นึ่งกับปลา อร่อยมาก เหมือนดอกผักกวางตุ้งเลยจ้ะ แล้วก็มีน้องกวาง ดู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  เห็นอึน้องกวางไหม น้องกวางมากินด้วย ดู อึน้องกวางจ้า